นาคราช ดวงชะตาตามตำราพรหมชาติในปี 2567 ก่อนไปฟังดวงชะตา รบกวนเจ้าชะตากดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนในการฟังดวงชะตาเรือนต่อๆไป การดูชะตาประจำปีเกิด ถ้าเป็นผู้ชาย ให้นับเริ่มต้นจากเจดีย์เวียนไปทางขวามือ ถ้าเป็นผู้หญิง ให้นับเริ่มต้นจากเจดีย์เวียนไปทางซ้ายมือ จนครบอายุปัจจุบัน เจ้าชะตาตกเรือนนาคราช จากการนับตามตำราพรหมชาติ จะเป็นผู้ชายอายุ 24 36 48 60 และ 72 ปี เป็นผู้หญิงอายุ 26 38 50 62 และ 74 ปีบริบูรณ์ค่ะ ดวงชะตาโดยรวม ปีนี้จะเกิดอุปสรรคปัญหาและข้อติดขัดต่างๆ นานา ทำให้ท่านต้องประสบกับเรื่องจุกจิกวุ่นวาย และคอยแก้ปัญหาอยู่ตลอด แต่ก็นับว่ายังโชคดีที่มีดาวมงคลเปล่งประกาย เกื้อหนุนช่วยเหลือร่วมอยู่ด้วย ท่ามกลางแวดล้อมด้วยปัญหาอุปสรรค กลับจะมีทางออกสู่ความก้าวหน้า เพียงแต่ปีนี้ท่านต้องใช้ความตั้งใจ ขยัน มุมานะ และทักษะด้านมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนรอบข้าง อย่างไรก็ดี การงานปีนี้มิอาจโลภมาก แต่ควรมองลึกลงไปว่าสถานการณ์จริงเป็นเช่นใด หลังทำงานนี้จะเกิดปัญหาหรือโอกาสอะไรติดตามมา หากบวกลบคูณหารแล้วมิได้เกิดผลดี ท่านควรยุติการดำเนินการงานนั้น ฉะนั้นบนวิถีแห่งความก้าวหน้าของปีนี้ ควรสร้างสายสัมพันธ์ในหน่วยงานให้ดี ระหว่างปีจะมีโอกาสทั้งการย้ายงาน เปลี่ยนงาน เลื่อนขั้นตำแหน่ง สับเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่ง แต่หากมีสายสัมพันธ์ที่ดี เจ้านายก็จะส่งเสริม เพื่อนร่วมงานก็จะสนับสนุน ท่านก็จะได้มีโอกาสก้าวไปสู่ทางที่ดีค่ะ ด้านการงาน ปีนี้ด้านการงานจะพบด่านทดสอบ ท่านควรดูแลปฏิบัติหน้าที่การงานของตัวเองให้ดีที่สุด ประกอบกับสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนที่ต้องติดต่อทั้งหมั่นพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ให้ระวังการสื่อสาร ไม่ว่าจะระดับบนหรือระดับล่าง ท่านควรรักษาความมีสัมมาคารวะ รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ นอบน้อมถ่อมตนไว้ ผู้ใหญ่จะได้เอ็นดูช่วยเหลือ อีกทั้งหากต้องเซ็นสัญญาใดๆทางการงาน ท่านควรตรวจสอบรายละเอียดดูให้ดี เพื่อป้องกันความผิดพลาด ส่วนการเริ่มงานใหม่ การเข้าหุ้นและการลงทุนต่างๆปีนี้ ท่านควรใส่ใจระมัดระวัง เพราะมีโอกาสเจอ 18 มงกุฎ นักต้มตุ๋น จะเข้าร่วมงานหรือร่วมทุน ปัจจัยสำคัญคือ การพิจารณาความพร้อมของตัวเองเป็นสำคัญ หากทุนที่จะนำมาลงทุนต้องไปหยิบยืมมา ก็จงอย่าทำ ทั้งไม่ควรเห็นแก่ผลประโยชน์เล็กน้อย จนอาจต้องแลกด้วยการเสียทรัพย์สินก้อนโตค่ะ ด้านโชคลาภการเงินปีนี้ พบช่องโหว่ จุดรั่วไหล รายรับน้อย รายจ่ายมาก ทั้งจะพบรายจ่ายวิ่งตามทันรายรับ วิธีที่ช่วยได้ดีที่สุดคือ การประหยัดรายจ่าย ท่านควรวางแผนการใช้จ่ายเงินอย่างรอบคอบรัดกุม อีกทั้งห้ามก่อหนี้ผูกสินเพิ่มเติม หลีกเลี่ยงเรื่องการพนันเสี่ยงโชค วัดดวงต่างๆ ห้ามเข้าร่วมลงทุนในธุรกิจผิดกฎหมาย หรือละเมิดลิขสิทธิ์ ไม่ควรให้ผู้อื่นกู้ยืม หรือเซ็นค้ำประกันออกหน้ารับรองให้โดยเด็ดขาด ด้านครอบครัว เกณฑ์ด้านครอบครัวปีนี้ไม่ดีนัก เกิดปัญหาหลายเรื่อง สิ่งที่ท่านควรระวังคือ ความปลอดภัยภายในบ้าน การเกิดมีปากเสียงกันเองในบ้าน และการไปมีเรื่องมีราวกับบ้านใกล้เรือนเคียง ท่านควรใจเย็น พยายามสร้างความเข้าใจ ความสามัคคีให้เกิดขึ้นในบ้าน ให้ความเป็นธรรมต่อทุกฝ่าย หมั่นกำชับทุกคนให้รักษามารยาทต่อเพื่อนบ้าน อย่าไปอวดเบ่งทำตัวนักเลง ทั้งควรตรวจตราสิ่งติดตั้งตรึงตราในบ้านว่ามีสภาพดีหรือไม่ หากพบว่าชำรุด ควรรีบซ่อมแซมหรือเปลี่ยนใหม่ จะได้ไม่เกิดเหตุอันตราย กระทบกับคนในบ้านค่ะ ด้านความรัก สำหรับความรักของเจ้าชะตาปีนี้พบคลื่นลมมรสุม ส่งผลให้เจ้าชะตาเกิดอารมณ์แปรปรวนหงุดหงิด โมโหง่าย ควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ค่อยอยู่ ทั้งจิตใจวาวุ่น ขี้ระแวง สงสัย ขอให้ท่านพยายามอดทนใจเย็น ยอมถอยสักก้าว แล้วทุกอย่างจะค่อยๆสงบลงและดีขึ้น ทั้งท่านต้องระวังควบคุมพฤติกรรมตัวเอง อย่าให้หลงแสงสีออกเที่ยวตามสถานบันเทิงเริงรมย์ เพราะอาจติดโรคและยังทำให้ครอบครัวร้าวฉานด้วยค่ะ ด้านสุขภาพ ดวงสุขภาพปีนี้ไม่ดี ท่านจะมีปัญหาเกี่ยวกับภูมิแพ้ต่างๆ หรือเกิดโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง ดังนั้นต้องพยายามเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับตัวเอง มิฉะนั้นปีนี้เกรงว่าท่านจะต้องจ่ายเงินกับค่ารักษาพยาบาลหนัก รวมถึงท่านควรระวังอุบัติเหตุจากการใช้รถใช้ถนน ควรดูแลร่างกายให้แข็งแรง ด้วยการหมั่นออกกำลังกายหรือนอนหลับให้เพียงพอ ลดละอบายมุขและสิ่งที่จะบั่นทอนสุขภาพทั้งหลาย เข้มงวดเรื่องสุขอนามัย ด้านอาหาร การกินให้มากขึ้น ระวังโรคติดเชื้อ ด้านเสริมดวง เจ้าชะตาควรทำบุญบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์ ช่วยเหลือกองทุนหรือมูลนิธิต่างๆ รวมทั้งองค์กรสาธารณกุศลต่างๆ จะช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเรื่องร้ายๆที่จะเข้ามา และแคล้วคลาดต่อพยันตรายทั้งปวงค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้เจ้าชะตารับฟังอย่างมีวิจารณญาณ ดวงชะตาของแต่ละคนยังขึ้นอยู่กับปัจจัยอีกหลายอย่าง อยากให้คำพยากรณ์ถือเป็นแนวทาง กำลังใจ คำเตือนสติในการดำเนินชีวิต และหากใครดวงชะตาตกที่เรือนอื่นเรือนไหน อยากฟังคำพยากรณ์ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ พร้อมกับฝากกดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย ขอบคุณค่ะ